ก ผู้ใดที่ล้มทับหินก้อนนั้นผู้นั้นจะต้องแตกหักไป แต่ถ้าหินนั้นตกทับผู้ใด ผู้นั้นก็จะแหลกละเอียด
พระเยซูเรารู้ว่าท่านพูดและสอนแต่ความจริงท่านมิได้เห็นแก่ยศถาบรรดาศักดิ์ของผู้ใดแต่ว่าท่านสั่งสอนทางของพระเจ้าต่อมนุษย์จริง บอกหน่อย ว่าการเสียภาษีให้แก่จักรพรรดิโรมันนั้นขัดต่อกฎหมายของเราหรือไม่
ระวังเขากำลังหลอกถามพระองค์
ขอเราดูเงินเหรียญหนึ่งสิ รูปบนเหรียญเงินนี้คือใคร
ซีซ่า
จงให้แก่ซีซ่า ถ้าเป็นของซีซ่า ให้พระเจ้า ถ้าเป็นของพระเจ้า
ท่านตอบว่าอะไรนะ
เมื่อใกล้ถึงเทศกาลกินขนมปังไร้ยีสต์ของชาวยิวที่เรียกว่าปัสกา พระเยซูใช้ให้ซิโมนเปโตรและยอห์นไปเตรียมอาหารสำหรับปัสกา
เราปรารถนาจะกินปัสกานี้กับท่านก่อนที่เราจะถูกทรมาน เราขอบอกว่า จะไม่กินอีกจนกว่าความหมายของปัสกาจะสำเร็จในแผ่นดินของพระเจ้า สาธุการพระเจ้าของเรา กษัตริย์แห่งจักรวาล ผู้ทรงสร้างผลจากเถาองุ่น จงรับถ้วยนี้และแบ่งกันดื่ม เราบอกท่านว่าเราจะไม่ดื่มน้ำองุ่นอีกจนกว่าแผ่นดินของพระเจ้าจะมา สาธุการพระเจ้าของเรา กษัตริย์แห่งจักรวาล ผู้ประทานอาหารแก่พวกเราเสมอ นี่เป็นกายของเราซึ่งให้ท่านทั้งหลาย จงทำอย่างนี้เพื่อระลึกถึงเรา นี่เป็นถ้วยคำสัญญาใหม่โดยโลหิตของเรา ที่หลั่งออกเพื่อท่าน ฟังดูเถิดมือของผู้ที่จะทรยศเราอยู่กับเราบนโต๊ะนี้ บุตรมนุษย์จะต้องตายตามที่พระเจ้าได้กำหนดเอาไว้แล้วแต่วิบัติจะเกิดกับผู้ที่ทรยศพระองค์
ใช่ข้า
ถามพระองค์สิท่านหมายถึงใคร
พระองค์หมายถึงใคร
ข้าจะไม่ทิ้งพระองค์
ให้ผู้ที่เป็นใหญ่ที่สุดเป็นเหมือนผู้น้อยที่สุด ให้ผู้เป็นนายเป็นเหมือนผู้รับใช้ ใครเป็นใหญ่กว่า ผู้นั่งโต๊ะอาหาร หรือผู้รับใช้ ผู้นั่งโต๊ะอาหารมิใช่หรือ แต่เราอยู่ท่ามกลางท่านเหมือนผู้รับใช้ ท่านอยู่กับเรา